สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง จิตวิทยาการแนะแนว ซึ่งมีคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ 1. นางสาวหนึ่งฤทัย ศาลาแดง 2. นางสาวอัญชลีพร ถือชัยภูมิ 3. นางสาวอลิศรา คำชา 4. นางสาวอลิชา สีหานาม 5. นางสาวอรลดา สีหานาม 6. นางสาวเนติมา ฟอพิมาย 7. นางสาวสุธิดา บุตรพรม 8. นายณัฐวัชร์ วุฒิพุทธศาสตร์ และ 9. นายรัชชานนท์ ฝาชัยภูมิค่ะ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการแนะแนว ที่มาของคำว่าการแนะแนว การแนะแนวเป็นคำศัพท์บัญญัติทางการศึกษา มาจากคำว่า guidance กับคำว่า counseling ในปัจจุบันคำว่า guidance จะแปลว่าการแนะแนว ส่วนคำว่า counseling จะแปลว่าการให้คำปรึกษา การแนะแนวหรือ guidance มีความหมายว่า การชี้แนวทางหรือการชี้ช่องทางเพื่อให้บุคคลแต่ละคนรู้จักตนเองอย่างดี รู้ถึงขอบเขตแห่งความสามารถของตนเอง ตลอดจนรู้โอกาสและช่องทางต่างๆ ที่จะใช้ความสามารถที่ตนมีอยู่ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง และสังคมที่อาศัยอยู่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความหมายของการแนะแนว การแนะแนวสามารถให้ความหมายได้3นัยด้วยกันคือ 1. ความหมายตามรูปศัพท์การแนะแนว หมายถึง การชี้แนะ หรือการชี้ช่องทางให้การบอกแนวทางให้ เพื่อช่วยให้ผู้ที่มีปัญหาตัดสินใจได้ แต่มิใช่การแนะนำหรือ advice เพราะการแนะนำนั้นผู้ให้ความช่วยเหลือจะทำหน้าที่เป็นผู้เลือกหรือทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินใจให้ 2. ความหมายในแง่กระบวนการ หรือ process หมายถึงกระบวนการช่วยเหลือให้เข้าใจตนเองและโลกของตนเอง โดยมีสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่ 4 ประการคือ 2.1 กระบวนการ หรือ process หมายถึง ปรากฏการณ์ซึ่งแสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา และคำว่ากระบวนการแสดงให้รู้ว่าการแนะแนวมิใช่เหตุการณ์เดี่ยว แต่เกี่ยวข้องกับชุดของการกระทำหรือลำดับขั้น ซึ่งก้าวหน้าไปเรื่อยๆสู่เป้าหมาย 2.2 การช่วยเหลือหรือ helping หมายถึงการช่วย การอนุเคราะห์ การสงเคราะห์ การให้ประโยชน์ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ helping occupation เช่น จิตแพทย์ นักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ เป็นต้น ต่างมีวัตถุประสงค์สำคัญอยู่ที่การป้องกัน การซ่อมเสริม และการเยียวยาแก้ไขความยุ่งยาก และความยากลำบากของมนุษย์ 2.3 บุคคล หรือ Individual หมายถึง นักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษา และยิ่งไปกว่านั้น การแนะแนวจัดว่าเป็นการช่วยเหลือที่จัดให้กับนักเรียนปกติ ซึ่งต้องการความช่วยเหลือสำหรับพัฒนาการที่เป็นปกติ 2.4 การเข้าใจตนเองและโลกของตน หรือ Understand themselves and their world หมายถึง การที่บุคคลรู้ว่าตนเองเป็นใคร รู้ถึงเอกลักษณ์ของตนเอง รับรู้ธรรมชาติของตนเองอย่างกระจ่าง มีประสบการณ์เกี่ยวกับโลกของตนเอง สิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง และผู้คนที่ตนมีปฏิสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งและสมบูรณ์ 3. ความหมายในแง่บริการ หรือ Service การแนะแนวเป็นบริการอย่างหนึ่งที่ทางโรงเรียนและนอกโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียน ทั้งเป็นรายบุคคล และเป็นกลุ่ม ทั้งในโรงเรียนเพื่อช่วยให้นักเรียนได้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนได้อย่างเต็มที่ สามารถเลือกและตัดสินใจได้อย่างฉลาด แก้ปัญหาต่างๆของตนได้อย่างเหมาะสม สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี และสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากความหมายในแง่บริการ จึงมีการจัดโครงการแนะแนวขึ้นภายในโรงเรียน เพื่อให้บริการแก่นักเรียนอยู่หลายบริการ สามารถจำแนกได้ 2 ประเภทคือ บริการหลักและบริการเสริม บริการหลักจัดเป็นบริการที่สำคัญของการจัดโครงการบริการแนะแนวในโรงเรียน มี 5 บริการดังนี้ 1. บริการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล Individual Inventory Survey or Appraisal Survey 2. บริการสนเทศ Information Service 3. บริการให้คำปรึกษา Counseling 4. บริการจัดวางตัวบุคคล Placement Service และ 5. บริการติดตามผล Follow Up Service ส่วนบริการเสริมหมายถึง บริการที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแนะแนวโดยตรง แต่เป็นบริการที่จะช่วยให้โครงการแนะแนวของโรงเรียนได้ผลดีมากยิ่งขึ้น ได้แก่บริการต่างๆ เหล่านี้ 1. บริการจัดหาและให้ทุน 2. บริการอาหารกลางวัน 3. บริการสอนซ่อมเสริม 4. บริการสุขภาพ และ 5. บริการที่พัก เป็นต้น บริการต่างๆ ที่จัดเป็นบริการเสริมของโครงการแนะแนวในโรงเรียน เป็นบริการที่ช่วยขจัดปัญหาต่างๆ ของนักเรียนได้มาก สมควรที่ทางโรงเรียนจะจัดขึ้นควบคู่กับการจัดบริการแนะแนว เพื่อจะช่วยให้ความช่วยเหลือนักเรียนของทางโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสัมฤทธิ์ผลอย่างแท้จริง สรุปความหมายการแนะแนว การแนะแนวหมายถึง กระบวนการที่ผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญด้านการแนะแนว ให้บริการช่วยเหลือแก่บุคคล โดยไม่จำกัดเพศ วัย ชั้น วรรณะ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งรายบุคคลหรือเป็นกลุ่ม แล้วแต่กรณี เพื่อช่วยให้บุคคลรู้จักและเข้าใจตนเอง ในสถานการณ์ที่แท้จริงของตนเอง ว่ามีความสามารถ ความถนัด สติปัญญา เจตคติ ศักยภาพอย่างไร เพื่อให้สามารถตัดสินใจได้
จุดมุ่งหมายของการแนะแนว จุดมุ่งหมายทั่วไป หมายถึง จุดมุ่งหมายของการแนะแนวโดยส่วนรวม นั่นคือ การแนะแนวไม่ว่าจะจัดในสถานที่ใดก็ตาม ย่อมมีความมุ่งหมายทั่วไปเหมือนกัน หรืออาจเรียกว่าเป็นหน้าที่ของการแนะแนวก็ได้ โดยมี 3 ประการ ดังนี้ 1. เพื่อป้องกันปัญหาการแนะแนว มุ่งจะป้องกันไม่ให้นักเรียนเกิดปัญหาหรือความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตของตน เพราะปัญหาและความยุ่งยากต่างๆนั้นสามารถป้องกันได้ 2. เพื่อแก้ไขปัญหา การแนะแนวมุ่งจะให้ความช่วยเหลือนักเรียนในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตน เพราะถ้าปล่อยให้นักเรียนประสบปัญหาโดยไม่ให้ความช่วยเหลือแล้ว นักเรียนย่อมจะไม่สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข 3. เพื่อส่งเสริมพัฒนา การแนะแนวมุ่งจะให้การส่งเสริมนักเรียนทุกคนให้เกิดความเจริญงอกงาม มีพัฒนาการในด้านต่างๆอย่างสมบูรณ์ จุดมุ่งหมายเฉพาะ หมายถึง จุดมุ่งหมายของการแนะแนวที่สถานศึกษาซึ่งจัดให้มีบริการแนะแนว เป็นผู้กำหนดขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาเป้าหมายหลักสูตร และสภาพสังคมของสถานศึกษานั้นๆ แต่อย่างไรก็ตาม ความมุ่งหมายเฉพาะของการแนะแนวสำหรับสถานศึกษาแต่ละแห่งก็ย่อมจะมีความคล้ายคลึงกันไม่แตกต่างกันมากนัก หลักการแนะแนว การจัดบริการแนะแนวในโรงเรียน ถ้าต้องการให้ได้ดีมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องปฏิบัติตามหลักการที่สำคัญต่อไปนี้ การจัดบริการแนะแนว โรงเรียนจะต้องมุ่งให้ความช่วยเหลือนักเรียนทุกคน เนื่องจากนักเรียนทุกคนย่อมต้องการความช่วยเหลือจากโรงเรียนของตน และเป็นการให้บริการด้วยความเสมอภาคเป็นธรรม 2. การจัดบริการแนะแนวจะต้องกระทำอย่างเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง คือ จัดการอย่างเป็นระบบระเบียบ มีแบบแผน มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่ทุกขั้นตอน 3. ผู้ทำงานแนะแนวจะต้องยอมรับในความเป็นเอกบุคคลของนักเรียน นั่นคือ จะต้องมีความเข้าใจและยอมรับในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล ซึ่งมีประเด็นสำคัญ ดังนี้ บุคคลแต่ละบุคคลย่อมมีลักษณะเฉพาะของตนเองจะไม่เหมือนคนอื่น ไม่ว่ารูปร่าง สติปัญญา ความสามารถ อุปนิสัย ค่านิยม ความสนใจ บุคคลแต่ละคนย่อมมีพัฒนาการไปตามลักษณะเฉพาะของตน อย่างมีลำดับขั้นตอนและต่อเนื่อง บุคคลแต่ละคนย่อมมีกระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงตนตามประสบการณ์ที่ตนประสบมา 4. การแนะแนว เป็นงานที่วางอยู่บนพื้นฐานกระบวนการพฤติกรรมของบุคคล และเกี่ยวข้องกับพัฒนาการของมนุษย์ เพื่อจะได้เข้าใจบุคคลแต่ละคน และเพื่อช่วยให้บุคคลได้เข้าใจตนเอง เพื่อจะได้สามารถควบคุมพัฒนาการส่วนตัวของนักเรียนได้ 5. ผู้ทำงานด้านการแนะแนวจะต้องเคารพในสิทธิและเสรีภาพของบุคคลแต่ละคน นั่นคือจะต้องยอมรับว่านักเรียนแต่ละคนมีอิสรภาพที่จะเลือกแนวทางชีวิตของตนเอง 6. การแนะแนวถือว่าเป็นส่วนของกระบวนการการศึกษา ดังนั้นการแนะแนวควรจะสอดแทรกอยู่ในกระบวนการการเรียนการสอนของโรงเรียน เพื่อช่วยให้นักเรียนแต่ละคนได้มีพัฒนาการเองทุกด้านอย่างมีบูรณาการ 7. การแนะแนวที่มีประสิทธิภาพ ผู้ที่ทำหน้าที่แนะแนวจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาอบรมทางการแนะแนวมาโดยเฉพาะ มีทั้งความรู้ทักษะที่เหมาะสม 8. ผู้ทำงานด้านการแนะแนวจะต้องเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความเป็นประชาธิปไตย เป็นผู้ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และจะต้องเป็นผู้ที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี 9. การจัดบริการแนะแนวจะได้ผลดีมีประสิทธิภาพ จะต้องเกิดจากความร่วมมือและความสมัครใจจากบุคลากรทุกฝ่ายในโรงเรียน และนักเรียนผู้มารับบริการจะต้องมาด้วยความเต็มใจให้ความร่วมมือด้วย 10. ผู้ทำงานด้านการแนะแนวจะต้องเป็นผู้ที่สามารถเก็บรักษาความลับได้ เพราะถ้าเป็นผู้ที่ไม่สามารถเก็บรักษาความลับก็จะทำให้นักเรียนเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัย ทำให้ขาดความไว้วางใจจะไม่ยินดีที่จะมารับความช่วยเหลือ
ปรัชญาการแนะแนว ปรัชญาคือแนวคิดความคิด หรือทัศนะความคิด ซึ่งได้รับการพิจารณาไตร่ตรอง แล้วว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีประโยชน์ สมควรยึดถือเป็นหลักในการดำเนินงาน หลักในการดำเนินงานแนะแนว ซึ่งมีอยู่ 7 ประการ 1. แนะแนวความคิดเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดว่าเป็นแนวความคิดหลักของการแนะแนวเพราะเป้าหมายสูงสุดของการแนะแนวคือการส่งเสริมความแตกต่างระหว่างบุคคล 2. แนะแนวความคิดเรื่องทรัพยากรมนุษย์ ในทางการแนะแนวมีความคิดว่ามนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงยิ่ง เพราะสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ไม่ว่าจะมีคุณค่ามากสักเพียงใดแล้วก็ตาม ล้วนเกิดจากการคิดค้นสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ทั้งสิ้น ดังนั้น สถาบันต่างๆ ในสังคมไม่ว่าจะเป็นบ้าน โรงเรียน วัด หน่วยงานของรัฐ จนตลอดหน่วยงานของเอกชน ควรจะได้ช่วยส่งเสริมพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีความเจริญงอกงามและมีการพัฒนาสูงขึ้นในทุกๆด้าน 3. แนวความคิดเรื่องความร่วมมือไม่ใช่การบังคับ ในทางการแนะแนว มีความคิดเห็นว่าการให้ความช่วยเหลือของการแนะแนวจะต้องเป็นไปในลักษณะของการร่วมมือกันระหว่างผู้ให้ความช่วยเหลือและผู้รับความช่วยเหลือ 4. แนวความคิดเรื่องคุณค่าและให้เกียรติของบุคคลนั้นคือในแนวทางการแนะแนวมีความคิดเห็นว่ามนุษย์ทุกคนเป็นผู้ที่มีคุณค่าและมีเกียรติเท่าเทียมกัน 5. ความคิดเรื่องพฤติกรรมย่อมมีสาเหตุและจุดมุ่งหมาย ในแนวทางการแนะแนวมีความคิดเห็นว่าพฤติกรรมทุกพฤติกรรมย่อมมีสาเหตุและจุดมุ่งหมาย ดังนั้นในการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ผิดปกติหรือเบี่ยงเบนไปของนักเรียน จึงมีความจำเป็นจะต้องศึกษาถึงสาเหตุความผิดปกตินั้นๆเสียก่อน 6. แนวความคิดเรื่องพัฒนาการด้านส่วนตัว นั่นคือในการแนะแนวมีความคิดเห็นว่างานของการศึกษาเป็นการพัฒนามนุษย์ทางด้านสมองหรือสติปัญญาเท่านั้น แต่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาด้านส่วนตัวด้วย 7. แนวความคิดเรื่องการแนะแนวเป็นกระบวนการทางการศึกษาที่มีลำดับขั้นและต่อเนื่อง นั่นคือในทางการแนะแนวมีความคิดเห็นว่าการแนะแนวมิได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณจุดใดจุดหนึ่ง ประเภทของการแนะแนว การแนะแนวสามารถจำแนกได้หลายประเภทตามลักษณะของปัญหาที่นักเรียนต้องการความช่วยเหลือ สามารถสรุปออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. การแนะแนวการศึกษา 2. การแนะแนวอาชีพ 3. การแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม การแนะแนวการศึกษาหมายถึงกระบวนการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาโดยเฉพาะ เช่น แนวทางการศึกษาต่อ การเลือกโปรแกรมการเรียน การลงทะเบียนหลักสูตร การเรียนการสอน การวัดผลประเมินของโรงเรียน การค้นคว้า เขียนรายงาน การอ่านหนังสือ การเตรียมตัวสอบ การสร้างสมาธิในการเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร การแนะแนวอาชีพ หมายถึง กระบวนการให้ความช่วยเหลือนักเรียน เกี่ยวกับการวางแผนและการตัดสินใจเลือกอาชีพ เพื่อช่วยให้นักเรียนได้ค้นพบอาชีพที่เหมาะสมกับความสามารถ ความถนัด ความสนใจ และสภาพร่างกายของตน การให้บริการแนะนำอาชีพจะช่วยให้นักเรียนได้ค้นพบและตัดสินใจเลือกอาชีพได้อย่างถูกต้อง จึงจะเป็นผลให้นักเรียนมีความพึงพอใจในงานของตนและมีชีวิตการทำงานที่มีประสิทธิภาพ การแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม หมายถึง กระบวนการให้ความช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องที่นอกเหนือจากด้านการศึกษาและอาชีพ เป็นการช่วยให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจตนเองและสภาพแวดล้อม ทำให้สามารถมีชีวิตและปรับตัวได้อย่างมีความสุข ดังนั้น การแนะแนวด้านส่วนตัวและสังคม จึงเป็นการช่วยให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิต มารยาทสังคม การคบเพื่อนต่างเพศและเพื่อนเพศเดียวกัน
บริการแนะแนวประกอบด้วยงานบริการ 5 ด้าน 1. บริการศึกษาเด็กเป็นรายบุคคล บริการศึกษาเด็กเป็นรายบุคคล เป็นบริการอันดับแรกของบริการแนะแนว เป็นบริการที่ทำให้ผู้แนะแนวและครูสามารถรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ช่วยให้ผู้แนะแนวสามารถรู้จักนักเรียนมากยิ่งขึ้น และสามารถหาทางช่วยเหลือได้ถูกต้องยิ่งขึ้น การศึกษาและสำรวจนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. บริการสนเทศ บริการสนเทศให้ความรู้ข่าวสารต่างๆ ทั้งทางด้านการศึกษา การเลือกอาชีพ และการปรับตัวเข้ากับสังคม บริการสารสนเทศ จะให้ความรู้ข่าวสารนอกเหนือจากการเรียน ช่วยให้นักเรียนมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น บริการสนเทศนอกจากจะให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับนักเรียนแล้ว ยังจะช่วยกระตุ้นให้นักเรียนสนใจที่จะวางแผนการในชีวิต และวางจุดประสงค์ที่จะช่วยสร้างทัศนคติที่ดีต่ออาชีพต่างๆ 3. บริการให้คำปรึกษา บริการให้คำปรึกษานับว่าเป็นหัวใจของบริการแนะแนว ซึ่งถือว่าเป็นบริการที่สำคัญที่สุดในบริการแนะแนว การบริการแนะแนวที่จัดขึ้นในสถานศึกษาจะขาดบริการให้คำปรึกษาเสียไม่ได้ บริการให้คำปรึกษาจึงเป็นบริการที่ทุกคนรู้จักดี บางครั้งมีผู้สับสนว่าบริการแนะแนวก็คือบริการให้คำปรึกษานั่นเอง 4. บริการจัดวางตัวบุคคล การจัดวางตัวบุคคลเป็นบริการที่เกี่ยวข้องกับบริการต่างๆข้างต้น เป็นการวางตัวบุคคลให้เหมาะสมกับงานตามที่คัดเลือก เป็นบริการที่ช่วยให้บุคคลได้เรียนตามวิชาที่ตนเองชอบ ช่วยให้มีโอกาสเรียนและประกอบอาชีพตรงตามความสามารถของตนเอง 5. บริการติดตามผลและวิจัย บริการติดตามผล เป็นบริการสุดท้ายของบริการแนะแนว เป็นการติดตามดูว่าการจัดบริการต่างๆที่ได้ดำเนินไปแล้วนั้น ได้ผลมากน้อยเพียงใด นักเรียนที่ออกจากโรงเรียนไปแล้วนั้น ทั้งจบการศึกษาและยังไม่จบการศึกษาประสบปัญหาอะไรบ้าง รวมทั้งการติดตามผลดูนักเรียนที่ยังศึกษาอยู่ในโรงเรียน และจบการศึกษาไปแล้วว่าประสบผลสำเร็จในการแก้ไขปัญหาหรือไม่ ประโยชน์ของการจัดบริการแนะแนวในโรงเรียน ในการจัดบริการแนะแนวขึ้นในโรงเรียนนั้น ถ้าโรงเรียนสามารถให้บริการแก่นักเรียนได้อย่างมีผลดี มีประสิทธิภาพ จะเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. ช่วยให้นักเรียนได้รู้จักและเข้าใจตนเองอย่างถ่องแท้ ทำให้สามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้เป็นอย่างดี รู้จักเลือกและตัดสินใจได้อย่างฉลาดและเหมาะสม สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ตนประสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ช่วยให้คณะครูได้รู้จักนักเรียนของตนแต่ละคนอย่างลึกซึ้ง ทำให้ยอมรับนักเรียนในฐานะเป็นเอกัตบุคคล เข้าใจว่านักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่างในด้านต่างๆ เช่น สติปัญญา สภาพร่างกาย ความถนัด ความสนใจ ค่านิยม ทำให้ทางโรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอน และ จัดกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม 3. ช่วยให้บิดามารดาและผู้ปกครองของนักเรียนรู้จักและเข้าใจเด็กของตนดีขึ้น ยอมรับสภาพความเป็นจริงเกี่ยวกับบุตรหลานของตน ในฐานะที่เป็นบุคคลคนหนึ่งซึ่งแตกต่างจากบุคคลอื่นๆ และให้ความร่วมมือแก่ทางโรงเรียนในการส่งเสริมพัฒนาบุตรหลานของตน 4. ช่วยให้สังคมและประเทศชาติได้รับประชากรที่มีคุณภาพ ไม่เป็นผู้ที่ก่อให้เกิดปัญหาสังคม และช่วยเพิ่มพูนเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากเด็กได้เรียนและได้ประกอบอาชีพที่สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของตน กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ